เมืองร้อยเกาะ เงาะอร่อย หอยใหญ่ ไข่แดง แหล่งธรรมะ คือคำขวัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ณ ดินแดนแห่งนี้มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน มีแหล่งกำเนิดของอารยธรรม และมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย เรียกว่าเป็นดินแดนที่มีอาณาเขตมากที่สุดในภาคใต้ มีบริษัทรักษาความปลอดภัยภายในจังหวัดสุราษฎร์ธานีพอสมควร ได้มารวมตัวกันเพื่อพัฒนาศักยภาพ ผู้นำผู้บริหารงานรักษาความปลอดภัย ภายใต้หลักสูตรของโรงเรียนรักษาความปลอดภัยสายทอง
ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยินดีที่ได้มาอบรมร่วมกันกับทุกบริษัท
ดีใจที่ได้มาพบกับอาจารย์ก็ อยากนำความรู้แล้วก็หลาย ๆ ปัญหาที่บริษัทได้เจอมาปรึกษา
บริษัทอดัม ซีเคียวริตี้นะคะ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รู้จัก
เอกพิทักษ์นะครับบริษัทอาจจะมาไกลหน่อยมาจากปัตตานีนะครับ แต่ผมมาพึ่งอาศัย บารมีของพี่ๆนั่นแหละที่ทำงานอยู่นี่ก่อนแล้ว
ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านแล้วก็ คณะอาจารย์
ครับ
ขอสวัสดีอาจารย์สังคมสายทองนะคะ แล้วก็คุณแสงเดือนนะคะที่มาให้ความรู้ของเราถึงสุราษฎร์ธานีนะคะฉันอนงนาถศรีธรรมสิทธิ์ค่ะ หรือว่ารปภจะเรียกว่าเจ๊กุ้ง
สวัสดีทุกคนนะครับ ผม นายศิวโรจน์ โพเจริญนะครับ เป็นรองประธานกรรมการของบริษัทอดัมซีเคียวริตี้นะครับ
อยู่ในฐานะที่ผมว่า
บังคับบัญชารปภให้ปฏิบัติหน้าที่ให้มีประสิทธิภาพ 2ประสานงานกับผู้ว่า 3ประสานงานกันกับบริษัท ว่าสังกัดอยู่ฝ่ายบุคคลถูกไหมครับ นะ ไม่ใช่ฝ่ายบริหารนะลูก โอ้ ดังนั้นก็คือว่า นี่แหละครับสาเหตุจำเป็นที่เราจะต้องมานั่งฟังเพื่อพัฒนาความรู้ของเรา แต่หลายคนนะครับหลายบริษัทพอเข้ามานั่งแล้วสายตัวโคตรเบื่อเลยครับ โคตรเบื่อเลย เพราะฉะนั้นหากบริษัทใดสร้างความเบื่อให้กับสายตัว ที่3 4 เอาละถ้าอย่างนั้นอาจารย์จะบอกว่า สิ่งที่ทำให้คนประสบผลสำเร็จในฐานะผู้นำและผู้บริหารแล้วต่อไปกำหนดเวลาพอกำหนดเวลาประชุมทุก2 ชั่วโมงท่านแบ่งหน้า
งาน ก็ขอบคุณที่ให้โอกาส วิชาแต่ละวิชาและก็ความคิดเห็นของ เรานะครับขอบคุณมากครับ
ซึ่งกับผมถึงแม้จะ
นี้ไปพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ใน การที่ว่ามาก็ ปลื้มอกปลื้มใจครับที่ได้มาอบรมบริษัทไทยทางใต้ ดีใจนะครับที่ได้
เพื่อนนะครับร่วมอาชีพรปภ. นะครับ ขอบคุณ และก็เสียงดังสิ่งที่อบรมวันนี้
บริษัท รักษาความปลอดภัยนะครับอดัมซิ
และท่านเป็นผู้จัดการผมว่าราชประมาณ4 บริษัท
ก็ต้องขอบคุณจริงๆแล้วเนี่ยบริษัท ทั้งเจ้าของบริษัททั้งผู้จัดการแล้วก็ทั้ง
ผู้บริหารงานรักษาความปลอดภัยระยะสั้น 6 ชั่วโมง จังหวัดสุราษฎร์ธานีสำเร็จสมประสงค์ทุกประการขอให้เจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละสาธุอาจารย์สังคมสายทองขอจบการบรรยายและการฝึกอบรมและปิดการอบรมเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ